สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้มีพระดีมีประสบการณ์สูงมาแนะนำอีกแล้วครับ นี่ให้พี่ๆเพื่อนๆดูก่อน ว่ามีใครรู้จักไหมว่านี่คือหลวงพ่ออะไรอ่านะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อสายหยุดวัดบางน้ำผึ้งนอก ปี สองพันห้าร้อยสิบ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับ เหรียญนี้มีอีกชื่อหนึ่งนะครับ เรียกว่าเหรียญหยุดปืน และไม่ได้หยุดปืนแค่กระบอกเดียวนะครับ หยุดปืนถึงสี่กระบอก ครั้งหนึ่งนะครับ ที่วัดเนี่ยจะติดกับแม่น้ำนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เขื่อนที่วัดเนี่ยมีค่อนข้างมีความชำรุดและก็ได้มีชาวบ้านมีญาติโยมนะครับ ไปร่วมบุญ แล้วหลวงพ่อก็จะแจกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็ไปทำบุญก็ไม่ได้คิดว่าจะอยากได้อะไร ก็เลยถามหลวงพ่อว่าเหรียญรุ่นนี้ที่แจกเนี่ยมีดีด้านไหนกันปืนได้ไหม หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าได้สิ เอาไปลอง มีอาจารย์นะครับ ได้เดินทางไปที่วัด ได้ยินเสียงล่ำลือว่ายิงไม่ออก ได้เดินทางไปที่วัดแล้วก็ได้อ่าขอเหรียญรุ่นนี้มานะครับ นำไปวางที่กองดิน พร้อมกันมีปืนอยู่สี่กระบอกในขณะนั้น จ่อไปที่เหรียญรุ่นนี้ แล้วยิงพร้อมกัน คนละสองนัด สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีเพียงเสียงดังแชะแชะแชะรวมแปดนัด ไม่มีกระบอกไหนยิงออกแม้แต่กระบอกเดียว ไม่มีกระสุนออกแม้แต่นัดเดียว สี่กระบอกมีแต่เสียงดังแชะทั้งหมด นี่จึงเป็นที่มาของรุ่นหยุดปืนสี่กระบอกนะครับแต่ก่อนที่อาจารย์ท่านจะยิงนะครับ ท่านจะจุดธูปขอขมานะครับ หลวงพ่อแล้วก็ขอในเรื่องของการชมบารมีของหลวงพ่อนะครับนะนี่เหรียญมีความพิเศษอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับผมนะ คือเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อสายหยุดนะ ได้ทำการปลุกเสกด้วยพระคาถาชินบัญชรหนึ่งปีเต็มหนึ่งปีเต็มเนี่ยรวมๆแล้วเป็นพันจบนะครับ ด้วยคาถาชินบัญชร ซึ่งเป็นการปลุกเสกตามสมเด็จพุทธจารย์โต เพราะว่าท่านศรัทธามากนะครับนะ และยังไม่พอนะครับ ยังได้มีการนิมนต์พระเกจิแห่งยุคมาร่วมปลุกเสก อีกนับสิบรูปดังนี้ครับ หนึ่ง หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงพ่อแงวัดบางไผ่เตี้ย หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเทียมวัดกษัตตา หลวงพ่อกีวัดหูช้าง หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงพ่อสำเนียงวัดเวรุวนาราม หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อถินวัดป่าเลไล หลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัว หลวงพ่อทบวัดชนแดน หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก หลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนู หลวงพ่ออั้นวัดพญาตเป็นต้น โอ้โห นี่เป็นพระพื้นที่นะครับ แต่มีพิธีมีประสบการณ์ ไม่แพ้กับพระนอกพื้นที่เลย เอาเป็นว่านี่คือของดี อีกหนึ่งเหรียญที่ผมอยากจะแนะนำมากๆนะครับ นี่คือพระในพื้นที่ของพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ใครอยู่แถวนั้นให้รู้ไว้เลยว่าบ้านของท่านนั้นมีพระดีพระเหนียวจริงในพื้นที่นะครับ โอเค นี่ให้ดูก่อน ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อสายหยุดครึ่งองค์ อ่า นี่นะครับ อันนี้จะอยู่ในกรอบอาจจะส่องยากนิดนึงนะครับ นี่จะเขียนว่าพระปรัช ปกรณ์ นี่ที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าอุโบสถ วัดบางน้ำผึ้งนอกนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันของหลวงพ่อ แล้วก็มีพศสองพันห้าร้อยสิบ ตรงนี้นะครับ ด้านหน้า อ่า ด้านบนของเลขสอง ตรงนี้จะเป็นเหมือนพระจันทร์นะ เขาจะมีสองบล็อกนะครับ เขาเรียกว่าบล็อกพระจันทร์เสี้ยวกับพระจันทร์เต็มนะครับ อันนี้เป็นพระจันทร์เสี้ยว ถ้าพระจันทร์เต็มก็จะเป็นเหมือน อ่า ครึ่งวงรี ครึ่งวงกลมเต็มๆนะครับ ก็จะ อ่า นิยมกว่า หายากกว่านะครับ แต่ก็อยู่ที่สภาพอย่างเดียวนะครับ ถ้าสวยก็นะครับ ได้ราคากว่าแค่นั้นเอง อ่า ประมาณนี้นะครับ มันนี่ไว้มีของดี มีพระดี มีประสบการณ์สูง ผมจะมาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอยู่เสมอ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่รับชม แล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ